เดี๋ยวเรามาทำพริกเกลือไว้จิ้มผลไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นส้มมะม่วง สับปะรด ไว้สำหรับจิ้มผลไม้ เราก็มาล้างพริกก่อน เดี๋ยวเราก็จะหั่นพริกแล้วก็เอาไปปั่น เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ รอพริกที่เราล้างตะกี้ก็มาหั่นนะคะ อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูแดงนะคะ2ขีด อันนี้จะเป็นพริกชี้ฟ้าแดง2ขีด ก็อย่างละ2ขีดนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกัน เราก็ใส่เครื่องปั่นเลยนะคะ หั่นเสร็จแล้ว ทีนี้เรามาดูส่วนผสมเลยนะคะ ก็จะมีพริกที่เราทำตะกี้ แล้วก็มีเกลือนะคะ เกลือครึ่งกิโล ก็จะมีน้ำตาล อันนี้เราจะทำเยอะหน่อย จะใช้น้ำตาล10กิโลนะคะ ต่อเกลือครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็พริกก็ ทั้งหมดก็4ขีดนะคะ ทั้งพริกชี้ฟ้า แดง พริกขี้หนูแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมกันเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ ใช้ ช้อนคนเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มี น้ำตาล พริก เกลือ ผงชูรสอะไรก็ไม่มีนะคะ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ถ้าทำไม่เยอะกินน้อยๆก็ ใช้สัดส่วนลดหลั่นลงมานะคะ พริกสัก10 เม็ด น้ำตาลสักหน่อยนึง เกลือนิดหน่อย อย่างนี้ค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ก็ใช้ช้อนคนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันทุกอย่างดีแล้วเราก็ตักใส่ ภาชนะได้เลยนะคะ ตักใส่ภาชนะเก็บไว้ใช้เวลาจะใช้ ก็อันนี้ก็คือเป็นอันว่าเสร็จนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยววันหน้าเรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะคะ วันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ